ฝั่งรับหรือฝั่งบุกอะ
อ๋อพี่เขาเก่งด้านนั้นใช่ไหม
พี่ก็หน่อย
ได้ได้ได้ครับ
ไม่รู้อะ ผมผมก็ไม่รู้เขาพี่มันก็เก่งแน่ อยู่ที่เขาเปลี่ยนมาไซส์ตัวตึงแล้วนะ
เฮ้ยเชี่ยผมกลัวว่ะ
แล้วแต่อารมณ์อยากเล่นก็เล่น
พี่
เล่นคนเดียวก็คม
อืม
เล่นกับเพื่อนไม่รู้อ่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เฮ้ยไม่ไม่มันเป็นเรื่องจริง ก็ตอนนั้นแชร์
ที่มาที่มาต้น
จริงครับผมผมเชื่อพีทครับผม
โอเค
ผมผมผมเชื่อเด็กฝึกงานที่อยู่กับผมทุกวันไงผมไม่เชื่อตอนนั้นหรอกที่ตอนนั้นหายไปนานผมไม่เชื่อหรอก
ไปเซเว่นไปเซเว่นบอกก็ไปปิดประตูแล้วก็ไปหายไปเลยอ่ะ
อะไร โนบิตะ พี่แต่บ้านโนบิตะ
ให้คนขาดเดินไปก่อนไง
ง่ายๆแต่นั้นอย่าไปหยอง
อืม นี่ถ้านี่ถ้าสมมติตอนนั้นเขายิงแซงก็คือตอนนั้นเขาฟุกป่ะตอนนั้นไอพีทหรือหรือเขาเก่งอันนี้เราถามถามเฉย
ร้อน เฉยเฉย
ๆกันรู้ว่าเฉยๆอะก็แค่ถามว่าเออว่าเนี่ยถ้าเขายิงแซงอีกเนี่ยอันนี้คือเขาเก่งหรือหรือเขาฟุก
เฉยเฉย
ถาม ถามอีกอย่างก็ตอบอีกอย่างมันต้องการอะไรวะ
เอาก็ยิงเก่งก็ยิงแซงก็แซงไปดิผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
อุ้ยตัวเฮียนี่เท่ว่ะ
แล้วทำไมแกต้องมาโหมดนี้ด้วยอ่ะ
อืม มันหาตัวยิงง่าย
แล้วทำไมต้องมาเล่นโหมดนี้อ่ะ
มันหาตัวยิงง่ายไอ้เหี้ยวิ่งแม่งสามสี่ที่ไอ้สัตว์กูเจอตัวสองตัว assist หมดเลยไอ้สัตว์
โอเค โอเคอ๋อที่เล่นโหมดนี้คือไม่ได้ไม่ได้จะวัดกันตอนนั้นคือมันมันมันยิงง่ายแต่ว่ามันหายิงง่ายกว่าแต่มันก็ยิงง่ายจริงแหละมันอยู่เป็นจุดๆอ่ะ
อื มหายิงง่าย ใช่
อ๋อ ถ้าสมมติตอนนี้ผมยิงแซงอีกอะ
ไอเชี่ยฝั่งรับใครวะ
กี่ทุ่มแล้ววะห้าทุ่มแล้วเหรอ
และ
สี่ทุ่ม
ยังเพิ่งจะสี่ทุ่มสิบนาที
โอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อย
และและยังผมนี่เรียกเก่งปะ
หกกันอีกไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะ
เมื่อไหร่เป็นบุกบ้างวะไอ้เหี้ยกันอย่างเดียวเลยกูเนี่ยไอ้สัตว์ทั้งอาทิตย์แล้วนะ
ไม่ใช่ถ้าถามอย่างผมเนี่ยผมยิงขนาดนี้ผมอย่างนี้เรียกเก่งแล้วเรียกฟุกเนี่ย
ยิงคม
ก็คือไม่ได้เก่งแต่คือยิงคมโอเคถูกปะล่ะ
ยิงคม ต้องพูดคำว่ายิงคม
ขึ้นเขาดีกว่ามั้งเดี๋ยววิ่งขึ้นเขาแล้วจะรอดครับ
คนเก่งอยู่ไม่นานนะต้นต้องพูดคำว่ายิงคม
แอตแทกงานดีเฟนส์ อ๋อ
อ๋อ คนเก่งอยู่ไม่นานไง
อืมคนเก่งอยู่ไม่นาน
ถ้าผมว่าคมมาหลายเดือนแล้ว
Protect your sectors and hold your ground. They're
ขึ้นเขา ดีกว่าขึ้นเขาโอกาสรอดไปเยอะ มีข้างล่างแม่งตายแน่กูไอ้ที่อ่ะพวกพวกแน่ละ
เออผมลืมไปเนี่ยอ๋อเออโอเคมันขึ้นเขาได้นี่นะ
ก็
โอ้ยเหี้ยมาซ้ายมาเยอะต้น หายไปแล้ว
อ้าวได้ซีโฟสองลูกเว้ยฟุกชิบหาย
อุ้ย วันนี้ ต้นยังโหดนะหกแล้วอะ พี่ทำไมมันขึ้นมาหลังได้นะ หลังเข้ามาแล้ว
เฮ้ยผมปาตีโฟสองลูกนี่หว่าทำไมได้ลูกเดียววะ อืม
หลังเข้ามาสามสี่ตัวเลยต้น ตัวที่ต้นอยู่อะ แทบแทบแทบอยู่สองสามอันเลย
ต้น
โอ้ยเรียบร้อยเลยผมอะ
ชูป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปยิงข้างหน้าเลย เดี๋ยวเวลาถ้าแตกแตกได้ไงวะ
แต่แตกดิ เกิดผมเกิดผม
ทำไมถึงไม่มีใครช่วยกูวางแถบบ้างเลยอะที่ถ้าตายนี่เกิดไข่เนี่ย
เกิดผมเกิดผมเร็ว
ผมอยู่นะ
ไม่ใช่กูเกิดแล้วแต่พูดถึงทำไมไม่ไม่มีใครช่วยวางแถบหมดเลยถ้าเกิดตายนี่จะเอาจากไหนวิ่งตายไก่เนี่ย
อ๋ออยู่กับ ใช่ดิ
บางทีกูคนเดียวก็ไม่ไหวนะแถบอะ
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
ไปหายิงจากมุมไหนวะตาต้นเยอะแยะหมดเลยวะ
อากาศมันเยอะกว่า
เออ
โอ้ยเฮียทนายยิงกูซะแล้ว
Enemy has taken objective Alpha.
เคยไปหาต้นตัวนึงแล้ว
ตายได้ตายได้
สองตัว
ถ้ามาทีละตัวผมสู้หมดไม่ไม่กลัวจริง แต่ถ้ามาเยอะไม่ไม่ไหวเลย
เฮ้ยมันเข้ามาเยอะ
ข้างในยังไม่เข็ดอีกเหรอวะ
มันวิ่งมาสามตัวตะต้นแก ตะต้นหลัง
ว่า
หลัง
หลังใครหลังใคร
หลังแกอะมีตัวหนึ่ง
ใช่ใช่วะ
เพียบเลยเหี้ย
ไหนวะมึงมึงมึงคิดว่ากูอยู่ไหนนะพีทมึงลองพูดดิเนี่ย กูอยู่บนเขานะ
เออก็มันอยู่บนเขาไงแต่มันยิงผมอะ
ใช่เหรอไม่เห็น ว่าสายตาไม่ค่อยดีวะ
สามตัวเนี่ย
ยัง
เขาขวา
เออผมผมเห็นแล้วทำไมผมเออทำไมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมไม่โดนวะผมไม่เห็นวะ
ขวาบ้านเราอะ
มันอ้อมมาหลังมาแน่เลยตรงเนี้ย
เออมันอ้อมมาหลังไงมันวางแถบอะผมยิงแถบแตกไปแล้ว
กูว่าแล้ว ก็กูอยู่เมื่อกี้ไม่เจออ่ะ จริงกูอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นจริงไม่ได้ไม่ได้กวนตีน
เออไม่เป็นไร หน้าแกมีตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยรถติด
ตุ่นเหลือสิบสี่นัดแล้วว่าหมดแล้วยิงจนหมดอะคิดดูโหดไม่โหดไม่รู้ละ
เหี้ยกระสุนหมดขาดเติมไม่ได้อีก
ใช่กระสุนส้มหาเติมยาก
โอ้ยเหี้ยยิงปืนอัพจากการยิง อาร์ พี จี ได้ผม
ไม่หลังเสียง ก็โหดจริงด้วย ตายก็ดีเหมือนกันไว้เฮียกระสุนหมดพอดี
The enemy is attacking objective Alpha.
แล้วตัวมันกำลังวิ่งไปหาแก
เห็นแล้วนี่นะ ร้อยร้อยอยู่จ้า
สามตัวนะสามตัวนะ อยู่บนเขาตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ไหวปะ อะไรพีทกอยอะไรมันมันมันเขียนชื่อมึงทำไมไม่รู้ไอพีทดูดิ
ฮะ
น่ามันมันแชทแชทชื่อมึงไงวะ
เออ เออ ชื่อมันพวกเมียเก่าเลยเปล่าวะ
หรือมันด่าพีทไก่วะเฮ้ยไม่ใช่ ไหนวะ
บนเขาบนเขา
กูไม่เห็นกูเห็นกูไม่หลบอยู่ โอ้ยเหี้ยทนาย
มีตัวมีสองตัวมีสองตัว
นี่ทนายแม่งไม่ไม่วัดว่ะโดนไปทิ้งหายเลย รถมารถมาเรียบร้อยรถชนกูแล้ว รถอยู่บนรถรถอยู่บนเขารถอยู่บนเขา
โอ้โหที่โดนรถ
โอ้ชนกระจายเลยเหี้ย
กูพูดอยู่เมื่อกี้ว่ารถอยู่บนเขาเหมือนกูพูดให้ใครฟังไม่รู้อะไอ้เหี้ย
เออก็รู้อยู่มันอยู่บนเขาแต่มันมันอ้อมไงมองไม่เห็นไง
เจ็บเจ็บเจ็บพี่ชายพี่ชายครับบ้าบ้างโอ้โห ยิงผมเป็นผมเป็นขี้เลยโห
รถแตก
ไอ้เหี้ยโดนเยอะจังวะเนี่ย ทันแล้ววะ
Do not be afraid. You won't be the bullet that ends you.
ไม่ทันไอ้ เหี้ยเอ้ย
ช่วยใครกันช่วยวางแถบประกันได้ไหม บีละบีเข้าละบีเข้าหลังละ สองตัว
เย็บใส่กูสุดเชียว
รถถังโดนยิงไปสองเม็ดน่าจะซ่อมอยู่ มีถังเล็กขึ้นที่มา
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอยู่แล้วตาเกิดแก แกโดนด้วยเหรอ
อื้อหือ เต็มตีนดิ
เชี่ยตายคู่เหรอ
หึไม่ใช่ดิโดนรถเจ็บอยู่ที่บีสอง ไอ้พวกนั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
โอ้โหแม่ง พอไม่วางแท็บแม่งก็เกิดไกลชิบหาย
อะไรของมึงเนี่ย
มีใครใจดีช่วยเล่นช่วยกูวางแท็บสักทีได้ไหม พี่ช่วยวางแท็บไปทีได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยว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 ตายก่อนเดี๋ยวเล่นแถมให้ เกิดผมได้นะแกเกิดถ้าแกตายแกเกิดผมได้นะ
ยังไม่ตายไม่ตาย โอ้โหต้องเรียบร้อยตายเลย
เกิดผมได้นะเกิดผมได้นะ เกิดได้ไหมเกิดได้ไหม
ได้มีแท็บอยู่กูว่าวางแท็บตลอดแต่แต่คือให้ให้หาคนช่วยวางมั่งเพราะกูคนเดียวก็ไม่ไหว
Vehicle drop to target location.
ไอ้แท็บของกูมีไม่ต้องห่วงหรอกแต่คือให้หาคนช่วยวางเฉยๆไง
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two. Allied forces are clearing objective Bravo one.
เดี๋ยวเล่นตัวแท็บฮะ
Enemy forces are dwindling. Hold the line.
ระเบิดกองตายโอ้โหเฮียเอ้ยดักหน้าดักหลังเลย เนี่ยหลังตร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 งเชื่อมซีเนี่ยเชื่อมบีเนี่ยเยอะชิบหายบีสองอ่ะ
รอไอ้ข้างๆอะนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว พบให้
อื้อหือรถหลังรถคนนี้ก็ เยอะชิบหายเชื่อมบีสองเยอะมากเป็นสิบอ่ะ
ให้ผม ให้ผมเล่นมันมันวางแถบไว้อะดิ
เกิดแล้วออกจากแถบ ใครแล้วออกจากแถบแล้วนะ
ผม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 
อืม
เกิดแล้วออกจากแถบเฮ้ยฮะอย่าไปอยู่เยอะ
เยอะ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 มากอะ
แต่กูบอกว่าเยอะ
หกวิผมจะเกิดแล้ว
Be advised,
เมื่อกี้ผม โดนไปที่ผมร่วงเลยเกิดปุ๊บ
enemy troops are attacking objective Bravo two.
ผมก็ร่วงเลยสัตว์
The enemy is faltering.
เกิดก็แถบจะ รีบาร์
It's our chance to keep attacking.
อื้อหือ ของมันวางนั่นไว้เกิดใหญ่ผมยิงแตกไปแล้ว
อืมมันมีแท็บใหญ่อยู่เมื่อกี้นะ
ยิงแตกไปแล้วยิงแตกไปแล้ว
เหรอ มันกำลังวิ่งอ้อมอ่ะ
นี่ก็อ้อมหลังบีอยู่
Forces are attacking objective Bravo two.
อ้อม อยู่เด้
Send the reinforcements to the objective.
ชนะแล้วโอเค
ยี่สี่คิวเอาให้ชัวร์ก่อนอ่ะ
อยู่ในห้องบีว่ะ
Roger that. Artillery barrage incoming. Strategic beacon deployed. We have nowhere to retreat. Take back our lines.
เหี้ยนี่
ไม่ต่อเวลาเหรอ
เออ
Artillery barrage ready.
ไปเอาบีคืนมาเอาบีมา อืม
ผมวิ่งยืดบีหนึ่งอะผมไม่ได้เล่นตัวแถบตั้งแต่ต้นนะ
พี่ไม่เล่นช่วยผมเล่นบ้างเลยอะโถพี่ชาย
อืม
Objective Bravo two. Moving on.
Strategic beacon ready to deploy.
รถสิบหาย
Objective Bravo two. Roger that. Artillery barrage incoming.
ไอ้เหี้ยนี่มันขวาง
Allied forces are taking objective Bravo one. Reinforce fire support.
โอเคชนะอยู่ สิบวิ
โอ้โหขอยิงตัวก็ไม่ได้เฮียขอตัวเดียวจะครบห้าสิบอยู่แล้ว
เฮ้ย
The line and the sector is secure.
ผม ได้นว่าพีตัวหนึ่ง
Operation complete.
ใช่เหรอ
Well done.
แต่เขาจะแดนฟุกไปเดี๋ยว เนี่ยได้สี่สิบเก้าเองสัตว์ขออีกตัวเดียวจะครบห้าสิบแล้วแม่งเมื่อกี้ตายก่อนเลย
อืม
หมดแล้วว่าสนุกกว่าวะ หมดนี้รู้สึกไงไม่รู้
หมู่นี้บางคนเล่นยากบางคนก็เล่นได้
นี่ก็ยิงได้แต่อย่างว่ามัน
อืม
ไม่วิ่งได้ไม่ทั่วไง ถ้าเป็นโหมดเก่ามันวิ่งได้ทั่วกว่า เนี่ยสกอร์สกอร์เมตรลดเนี่ยเพราะเราไม่ค่อยได้เข้าไปทำภารกิจเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เข้าไปทำแต้มเท่าไหร่อะ แต่พันยี่สิบเอง
ไปกว่า
ที่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตื่นเช้าฮะ
โอเคครับผม
ครับแต่พี่นอนยังฮะ
เราต้องไปโอเปอเรเตอร์ปะ
จะเล่นด้วยกันเหรอเนี่ย
โอเปอ
ใช่
เล่นก็ตายก่อน
เรเตอร์ ที่มันยากๆเหรอ
แต่เราชนะแล้วไงเรานอนได้
ใช่ไหมโอเปอเรเตอร์นี่มันยากๆปะ เอาเป็นวิกตอรี่นี่หว่า
ก็นิดหน่อยอ่ะ
เออก็ชนะแล้ว